เศร้ามาก เพราะเขาต้องมาอยู่สิงคโปร์ไงพอเขาเข้าเกตไปเท่านั้นแหละกูเป็นอิสระเลยสัส
นิสัยไม่ดีอ่ะ
แฟนหนู แฟนเก่า
ใช่ใช่แฟนเก่า
กูลงแล้วเบล กูลงแล้วกูลงแล้ว
ไม่ให้ลง
เราโดนหลอกอีกแล้ว
ไม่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 มีไม่มี
โหโดนหลอกอีกแล้วดราม่าอีกแล้ว
ไม่มี
โอ้ยลิงดราม่าอีกแล้ว
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ โอเคมาที่ช่องเบลนะคะเขมิสราค่ะ
อย่าลืมตามมาดูนะครับ FC ขาหื่นนะครับ
จริงๆแล้วอะตอนแรกเราไม่ได้กะถ่ายคลิปหรอกแต่ว่าเมื่อกี้คุยกับพี่นิกพี่ก้อย
ครับ
ไหนๆก็
ไหนๆมาแล้ว
มาแล้วเพราะจริงอยากชวนพี่นิกกี้ด้วยแต่ว่าเราไม่กล้าถ่าย
ได้ ยินดีเลยน้อง
เสร็จแล้วอันนี้คือ
สบายมาก
กล้องพี่นิกกี้ด้วยนะ
ยินดีมากๆถ้าเป็นผู้หญิงพี่ช่วยสู้ตายถ้าเป็นผู้ชายไม่ได้
คือจริงๆก็ไม่มีอะไรมากเนาะเราแค่แบบมาพูดคุยกับพี่นิกกี้
ได้เลย
เพราะว่าอยากขับรถให้พี่บ้างไงเห็นพี่แบบขับให้สาวๆน่าจะเหนื่อย
เออดีมากชอบมากชื่นใจทำให้ถ้าหนูบอกอะไรพี่ทำให้หนูหมดแหละ
ใช่ไหม งั้นเปิดโลให้หน่อยเปิดโลไปทางไหน
ได้ ตอนนี้ให้น้องเบลไปส่งผมบ้านน้องนัตตี้นะครับ
ซึ่งโอเคมันคือทางผ่านบ้านเบลเราคุยเรื่องอะไรดีอ่ะ
แล้วแต่หนูเลย
นึกไม่ออก
ถ้าไม่มีอะไรก็พี่ก็ดมหัวหนูไปเรื่อยๆจนกว่าถึงอะ
ดมไปกว่าจะถึงเหรอเฮ้ยงั้นถามพี่นิกกี้ดีกว่าว่าปกติชอบผู้หญิงแบบไหนแล้วทำไมพี่ก้อยคือแบบ
ได้ แบบหนูพี่ชอบไม่ตอแหลเลยถ้าเด็กนาดาวจะชอบหนูที่สุด
แต่ว่าเบลอะรู้สึกว่าผู้ชายไม่ชอบคนแบบเบลคือเวลาแบบกดไลค์อย่างเงี้ยก็จะแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ป่ะ
ครับ มันแล้วแต่คนน่ะน้องเบลพี่อะไม่ค่อยชอบคนเซ็กซี่
โอ
เออ้แปลก
จริงเหรอ
ถ้าเกิดไม่ใช่แฟนตัวเองอะชอบ
อ๋อ
เหมือนแบบไปมองแฟนชาวบ้านอะชอบไปแฟนชาวบ้านใส่บิกินี่ อันนั้นอะชอบ
อ๋อแต่ไม่ใช่แฟนตัวเอง
ถ้าแฟนตัวเองไม่เอาเลยกลัวคนอื่นมาแบบมาทำเหมือนเราก็คือมาส่องคนเฮี้ยมันก็จะแบบว่าไม่ชอบอะไร <laughs> แบบอย่างเงี้ยพอรู้ว่าผู้ชายส่วนใหญ่ชอบแล้วหนูชอบไหมถ้ามีแฟนมีซิกแพคอะชอบไปแฟนโชว์ปะล่ะ
เออ
รู้สึกไง
ไม่ชอบคนมีขนาดนั้นอะ
เหรอ
มันรู้สึกแบบแปลก
หนูเหมือนก้อยเลยก้อยก็ไม่ชอบไปมีซิกแพค
ๆจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยอย่างนี้เราสองสามคนก็อยู่ด้วยกันได้นะ
บอกว่า สู้ตายอะ ถ้าอยู่กันสามคน
หลังจากนี้พี่ก้อยด่าเลยนะไม่
สองสามคนอยู่กันได้พี่ตายได้เลยบอกแค่นั้นชีวิตพี่จบละ
เฮ้ยแต่วันนี้โชคดีมากที่พี่มาตอนที่รถเบลไม่ลุก
ไปดูอะไรมั่งมีอะไรมั่งรถ มีบัตรใคร
ดูได้ <laughs> ก่อนนักเรียนเบล
อ๋อหนูเรียนจบคณะอะไรครับน้องเบล
คณะศิลปศาสตร์ค่ะ
ศิลปศาสตร์ก็เป็นสถาปัตย์
ไม่ศิลปศาสตร์คือคล้ายๆอักษรจุฬาแต่ว่าเป็นของธรรมศาสตร์
อ๋อเด็ก อ๋อถ้าของธรรมศาสตร์คือศิลปศาสตร์นะครับ
ใช่ศิลปศาสตร์
ถ้าจุฬาก็อักษร
ใช่
เหมือน แฟนหนู แฟนเก่า
ใช่ใช่แฟนเก่า
ตามไอจีมานานมากแล้วครับไม่เคยเห็นแฟนเก่ากันเลยนี่ครั้งแรกในชีวิตเปิดเก๊ปุ๊บเจอปั๊บ โอ้โหใจสลายสองสามคนอยู่กันได้พี่ตายได้เลยชีวิตพี่จบละชีวิตพี่จบละกูลงละเบล กูลงละกูลงละ
ไม่ให้ลง
ยังรักไหม ยังรักป่ะ
ก็มีความหวังดีให้กันและกันดีกว่าต่างคนต่างใช้ชีวิต
แล้วถ้าเขามีแฟนใหม่เรา hurt ไหม
ก็คง hurt นะ
หรอ
เออ
แล้วเขามีอย่าง
เขาบอกเขาไม่มีแต่เราก็ไม่รู้
อ๋อตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ต่างคนต่างเขาเรียกว่าหน่วงกันไว้ คนนึงก็ไม่มีใครคุยอีกคนนึงก็ไม่มีใครคุยแต่เลิกกันถูกไหม
เออ ใช่แต่เลิกกัน
ก็ยังรักกันอยู่แล้วก็กลับไปดีกันเถอะไป
<laughs> ไม่แต่เขา happy กับการ
อย่างนี้เหรอ
เป็นอย่างนี้เราก็ happy ก็โอเคเขารู้สึกว่าเหมือนแบบคือก็เราก็ไม่ใช่ภาระเขาหรอกแต่ว่าหมายถึงเขาสบายตัวกว่ากับการที่เขาไม่มีเราอะไรเงี้ย
อ๋อเออ น้องเบลก็
หิวอ่ะ
หิวป่ะเอากินข้าวก่อนดิอ่ะพี่ขับรถให้ไหมล่ะเรามานั่งกินข้าวมา เชื่อพี่จอดแดกก่อนแล้วก็ค่อยไป
โอเคโอเค
อ่ะจอดแดกข้าวก่อนได้
เอาจริงพอรู้จักหลายคนอะที่บอกว่าพอรู้จักเธอแล้วอะก็ไม่ชอบแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนหลายๆคนแบบแต่
ไม่เป็นไรคนหิวข้าวปกติทั่วไป
หลายๆคนผู้ชายหลายๆคนบอกเอ้ยเบลน่ารักมากเลยอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆชอบเตือนว่าอุ้ยอย่าไปรู้จักมันเลยนะอะไรเงี้ย
ไม่มีคนจีบหนูเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
หรือเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าหนูโสดเนี่ยเขาเชื่อพี่ปะล่ะจบเทปเนี้ยเดี๋ยวก็มีคน DM มาเชื่อพี่สิแล้วได้ไหมถ้ากับผู้ชายมาจีบตอนนี้พร้อมคุยไหม หรือยัง
ก็คุยแบบคุยเล่นๆได้อะแต่ว่ายังไม่อยากจริงจังอะเพื่อนโอ้อยากมีครอบครัวอยากมีลูกป่ะพี่นิกกี้
คุยเป็นเพื่อนได้ อยากมีลูกมาก
แต่ว่ามันจริงป่ะที่พี่เจ้าชู้อะ จริงป่ะ
เจ้าไม่ใช่เจ้าชู้พี่บ้ากาม
ไม่ใช่เจ้าชู้พี่บ้ากาม
อยากมีกิ๊กมีอะไรไม่เอานะแต่บ้ากามก็คือเจอผู้หญิงน่ารักชอบเรียกเจ้าชู้แม่งอย่างงี้
ไม่สำหรับเบลอะเจ้าชู้คือคุยมีแฟนอยู่อะ
พวกเจ้าชู้คือพวกตอแหลว่าไม่มีแฟน
อ่านั่นคือเรียกเจ้าชู้เหรอ
ถูกไหมเจ้าชู้คือมีแฟนแต่ว่าไปเที่ยวแล้วแบบผู้หญิงถามมีแฟนไหมไม่มีครับนี่คือผู้เจ้าชู้
เรารู้ได้ไงอะ
เคยทำไหม <laughs> สมัยเด็กๆเราก็เคยมีแฟนตอนนั้นก็อายุประมาณ22 23อ่ะ
อืม
มีแฟนเป็นแอร์น้องเชื่อไหมว่าตอนเขาจะขึ้นเครื่องโอ้เล่นร้องไห้เลยเศร้ามาก เพราะเขาต้องมาอยู่สิงคโปร์ไงกอดกันเฮียแทบจะร้องไห้พอก็เข้า gate ไปเท่านั้นแหละโอ้โหวิ่งแบบดีใจไอ้เฮียกูเป็นอิสระเลยสัส
นิสัยไม่ดีอะ
สมัยก่อนก็ไม่ได้เปิดตัวไงผู้หญิงก็ถามมีแฟนไหมไม่มีเราก็มีแฟนอีกคนนึงมีผู้หญิงมาหาสมมติผู้หญิงมาใช้ชีวิตอยู่เราก็เป็นกิ๊กอีกคนนึงอะไรเงี้ยพอแฟนจากสิงคโปร์มาไอ้แฟนที่กรุงเทพต้องออกนะพอแฟนสิงคโปร์กลับไอ้คนกรุงเทพเนี่ยคนของเข้ามาอีกแล้วพอเราใช้ชีวิตไปอย่างนั้นมันก็ไม่ดีไงถ้าเราทำอะไรได้ผู้หญิงเขาก็ทำได้สุดท้ายไปดูแท็กเขาอ้าวแม่งก็มีผัวอีกคนนึงอยู่สิงคโปร์เหมือนกัน
เอาแรงมาก
มันกลับกันไงตอนเด็กๆไงสมัยเด็กๆนะนี่ตอนเด็กๆนะไม่ต้องมาด่ากันนะเด็กมากๆหนูเคยไหมเคยมีกิ๊กไหม
อ่าอ่า ไม่เคย
ฮะ
ถึงเคยไม่บอกหรอกแม่เขารู้กันหมดเลย
<laughs> เคยไหมอะ
ไม่เคย
เคยหวั่นไหวไม่มีแฟนแล้วหวั่นไหวกับคนอื่นเคยปะ
ไม่เคยไม่เคยเลยเรารักเดียวใจเดียว
แต่หนูชอบฟังเพลงอะไรครับคุณเบลครับ
อินดี้หน่อยอะไรเงี้ย
แสดงว่าชอบผู้ชายอินดี้สเปคมีเปลี่ยนไหมตอนเด็กชอบผู้ชายแบบไหนตอนเด็ก
ชอบคนเล่นกีตาร์ได้ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆพอโตขึ้นเราก็ยังชอบคนใน
ไทยนี้
area นี้อยู่แหละแบบศิลปินเป็น artist อะไรอย่างเงี้ย
ติดอ่างแล้วไหมติดอ่าง
<laughs> เฮ้ยคุณนะมันเหมือนมีคนคนนึงป่ะ
ฮะบ้ากามอ่ะ
บ้ากามบ้ากาม
ไอ้ถามหน่อยถ้าผู้ชายบ้ากามมาจีบหนูเนี่ย ได้ไหมสมมุตินะนี่คือสมมุติว่าถ้าพี่ไม่มีพี่ก้อยนะ
ไหน สมมตินะสมมติ
นี่สมมุตินะแล้วพี่ไปจีบหนูเนี่ยหนูจะยอมคุยด้วยไหมอ่ะถามตรงๆเลย
ก็ถ้าตอนนั้นไม่มีแฟนก็คงคุยด้วยนะ
แต่คนก็ต้องเตือนหนูนะ
แต่เบลเป็นคนที่เหมือนแบบเวลาคนเตือนเรื่องอะไรเงี้ยเราไม่เคยเชื่อเลยเราเหมือนแบบเราต้องลองด้วยตัวเองต้องรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เราเป็นคนไม่ค่อย
ครับ
take เรื่องเก่าเขาอดีตคืออดีตก็เรื่องของเขาก็
ดีมาก
ถ้าเขาพร้อมที่จะมาเริ่มกับเราแล้วก็โอเค
เหรอ
แต่ว่าหนูว่าจะบอกทุกคนเลยว่าถ้าสมมติแบบสมมติพี่ไปทำงานเงี้ยแล้วพี่ไปเจอสาวอะไรเงี้ยแล้วพี่ไปแอบกิ๊กกันอะ
ครับ ครับ
ถ้าหนูรู้อะหนูไม่พูดนะ เพราะว่าถือว่าเราตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วว่า แกมีเราอ่ะก็ต้องมีแค่เรานะถ้าสมมติคิดจะไปมีคนอื่นแปลว่าแบบมึงไม่สำนึกแหละ
แล้วเลิกป่ะ
ก็ถ้าดูพฤติกรรมก่อน
ไม่เลิกแบบทันทีทันควัน
เราอยากฟังเหตุผลเขามากกว่าเป็นคนแบบอยากรู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่มึงทำอย่างนี้อะไรเงี้ย
อะไรที่ไม่ได้เลยถ้าแบบคบกับเราถ้าทำแล้วก็คือต้องเลิกแน่
ก็คงมีอย่างเงี้ยมีเล็กมีน้อยมีเรื่อยๆ
มีกิ๊ก
มีกิ๊กอะไรเงี้ยกิ๊กแบบจริงจังเลย
แต่คุยเล่นได้ อะไรเงี้ย
คือถ้าคุยเล่นๆน่ะคิดว่าโอเคคือยังไม่เคยเจอกับตัวไงแต่ว่าเราค่อนข้างแบบไว้ใจแฟนอะไรเงี้ย
ครับใจกว้างอยู่
<laughs> เลยโดนหลอกงี้ปะ
เราโดนหลอกแล้ว
ไม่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 มีไม่มี
โหโดนหลอกแล้วดราม่าอีกแล้ว
ไม่มี
โอ้ยลิงดราม่าอีกแล้ว
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ กินยาคูไหม
พี่แล้วแต่หนูเลย
เอาก็ได้วะ
อ่ะ100
มีเงินไหมเนี่ย
เนี่ยของพี่ไปเร็ว หนูไม่มีที่อะไรทุกอย่าง ดาราน้องดาราเคยเห็นป่ะดาราเคยเห็นป่ะดารา
ใครชื่ออะไร
ของ
พี่ตุ๊กกี้
พี่ตุ๊กกี้พี่ตุ๊กกี้ พี่ตุ๊กกี้
เวลาเขามาอย่างเงี้ยมาปึ้งเงี้ยกลัวปะ
ไม่กลัวตกใจมากกว่า
หนูเคยแบบตอนนั้นตอนเด็กเว้ยตอนกลางคืนเลยอ่ะเขาจะมาล้างกระจกมั้งแล้วเขามาเคาะอ่ะแล้วหนูมีตุ๊กตานั่งอยู่ข้างๆเว้ย
ครับ อุ้ยสะดุ้งเลย
ไม่แล้วเขาก็เหมือนแบบจะเอาอะไรเงี้ย
เอาเหรอ
จะเอาตุ๊กตาขอตุ๊กตาได้ไหมอ่ะ
จะเอาตุ๊กตายังดีนะเขาเคาะจะเอาจะเอาจะเอาหนู น่ากลัวกว่านะเบล ถ้าเป็นพี่จะเอาจะเอาจะเอา แล้วน้องอยากทำอะไรใน YouTube น้องถ่ายไปเรื่อยๆ
เออคือจริงๆอ่ะชอบอะไรโบ๊ะบะเว้ย
ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะขึ้นรถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะตัวเลี่ยมทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นหมา
พี่น่ะสิพี่น่ะสิ
นี่โอ้โหนี่สุดยอดเลยนี่เก่งมากเก่งเลย
เซเว่น
ได้ขอแวะเซเว่นหน่อย นี่เดี๋ยวพี่ให้วิชาหนูไป ทดสอบหนูหน่อย
ค่ะ
ภาษาอังกฤษได้ไหมภาษาอังกฤษ
ได้
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต
เตาล่ะ
อังโก
ไฟแช็ก
ซิปโป
แฟนหนูหน้าเหมือน
มาริโอ
นี่
เฮ้
นี่นี่เบาๆไปแต่ไม่เป็นไร ขยันเล่นขยันเล่น
เฮ้ย
เดี๋ยวหนูไปเรื่อยๆหนูไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ไปซื้อแปรงสีฟันก่อนน้อง
เราจะได้เองใช่ปะ ได้หนู
รอบนรถก็ได้อะไรไหม
ไม่หนูซื้อกาแฟด้วยอยากกินกาแฟ
เดี๋ยวพี่ซื้อให้
ก็คือเราใช้แขกรับเชิญไปซื้อของให้เรานะคะ
ไปเบลเอามาให้แล้วกาแฟพูดไปพูดไปพูดไปเยอะลูกค้าติดต่อลงช่องน้องเบลได้นะครับ
คุณไม่เก่ง ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปครับติดต่อโฆษณาน้องเบลหน่อยจะได้มีกำลังใจทำช่อง
ใช่
เบลพี่ร้อนมากเลยสตาร์ทเครื่องได้ไหม
เฮ้ยแต่ว่าการทำช่องอ่ะมันมีความแบบว่าท้อแท้เหมือนกันเนาะสำหรับพวกแบบ
อย่าท้อแท้ไม่เอา
มือใหม่ๆอ่ะ
ถ้าเกิดแบบว่าแนวคิดที่พี่ทำตั้งแต่แรกนะพี่ก็ถือว่า ทำเองดูเอง
อืม
ใครไม่ดูไม่รู้แต่ว่าอย่างน้อยพ่อแม่หนูดูแน่
อ่าใช่
ใช่ไหมล่ะอย่างน้อยพ่อแม่หนูดูแน่
เฮ้ยจะเล่าเรื่องหนึ่งเบลไม่ได้บอกแม่ใช่ว่าเบลเลิกกับแฟนเก่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วแม่รู้จักเลยรู้ป่ะจากคลิป YouTube ล่าสุด
เอาเหรอ
เออแม่แคปมา <laughs> ตลกมาก
<laughs> บางอย่างกับพ่อแม่กลับแบบว่า รู้ในโลกแบบโซเชียลอะนะโลกออนไลน์เหมือนแม่พี่เมื่อวานพี่ก็เจอเขาก็ถามพี่
เออ
แม่ไม่เคยรู้เลยว่าตอนเด็กๆลูกเคยตีกะหรี่ด้วยเหรอลูก
สิ่งนี้คือออนได้
<laughs> ออนได้พี่เล่าใน YouTube อะ <laughs> แล้วเดี๋ยวน้องส่งพี่เสร็จน้องไปต่อ
กลับบ้านเลย
เอาเหรอ
ใช
หนู่ก็หาอะไรถ่ายไปเรื่อยๆเปิดบ้านหนูไปทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
เนี่ยเดี๋ยวเทปพี่นิกกี้จะเป็นเทปที่คนดูเยอะที่สุดคือ
FC ช่วยดูกันหน่อยนะครับอย่าให้เสียชื่อนะไม่งั้นเดี๋ยวเขินนะ ถ้าคนดูน้อยเขินน้องเบลเลย เนี่ยครับซอย8
ไอ้รถพี่นี่
ใช่รถพี่คันนี้ใช่รถพี่
โอเคงั้นเราก็จบเพียงเท่านี้
ได้จ้า
มาส่งพี่นิกกี้เสร็จแล้วขอบคุณพี่นิกกี้มากเลยนะคะ
ได้ครับน้องเบลครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ที่กรุณามาออกช่องเบลด้วย
โอ้ขอบคุณที่มาส่งพี่นะครับ
และยังให้ยืมกล้องอีกด้วย
ยินดีมากๆครับน้องขยันถ่ายนะครับลงบ่อยๆนะครับโอเค
ขอบคุณนะคะพี
ได้
่
อย่าเพิ่งไปคืนกล้องกูด้วยเบล <laughs> แล้วหนูต้องฝาก
<laughs>
FC กดที่ก่อนกด sub ก่อน
อ๋ออย่าลืมนะคะกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
อยากให้น้องเบลนะครับชวนใครมาออกนะครับก็คอมเมนต์มานะหรือว่าอยากให้เขาทำคอนเทนต์อะไรนะแล้วไปดูช่องผมด้วยผมได้หอมหัวน้องเบลกับน้องเบลดมรักแร้ผมด้วยน้องเบลบ๊ายบาย
โอเค สวัสดีค่ะ
บายดีจ้าสวัสดีจ้า
เสร็จเรากล้องได้ละ
ได้